จองอุดมทรัพย์สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับกับทีมงานเสี่ยหน่อยอุดมทรัพย์รถเกี่ยวซิ่งครับผม ตอนนี้มาอยู่กับทีมงาน รถเกี่ยวเข่าปานเจริญการช่างปี สองพันสิบแปด ครับ อยู่กับน้องโบเทอร์โบครับคนขับครับผม อ่าวันนี้ เกี่ยวอยู่แถวหน้าหน้าท้าบานโนคูนะครับแถวเขาเอิ้นว่าน้องแสงครับผมแถวนี้ เนี่ยครับตรงหน้าใหญ่พร้อมที่นี่ โบเทอร์โบครับ นั่งครับนี่ แตกสามแตกสาม
ออกงานสามขั้นงามด่วนนะครับเนาะ อันนี้เป็นขั้นตัว สองพันสิบแปด ครับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุดอยู่ทางมนุษย์สวรรค์ครับผม นี่แต่ของหน้าเพิ่งกับนางยินแล้วนะครับ เกี่ยวสามสิบกว่าไร่ครับวันนี้ โอ้เขาไหลดีครับพี่น้องเลย อากาศจะเป็นใจ ท้องฟ้ากระโล่งดีโอ้เขาไหลโอ้ ตอนเขาก็เจ้าพี่น้องเอ้ยเขาหน้าทำ ห่วงเป็นห่วงเลย คนขับกะโบ้ครับผม ครับดีนิ่งละเอียดครับ อ่าเก็บงานละเอียดดีเรื่อยๆ เกี่ยวเอาเขานะครับเนาะ งาม โอ้เขาไหลดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งจังหวะรถได้ไหมไกลครับพี่น้องเดี๋ยวผมเสียเบิ่งว่าเขามันไหลดีทำไดครับ โอ้ตอนเขาก็จะเอาพี่น้องไล่ละตันกว่าเลย ฟังข้างนี่ก็เกี่ยวแล้วครับนี่ แปลงน้อยๆลอกน้อยๆนี่ก็ได้อุ้มกว่านะครับประมาณสามตัน เทไปแล้วเออพี่น้องเบิ่งเข่าไหลนะครับพุ่นนะ โอ้ ตอนซ่อนเข่าเข้าเจ้าครับ เออ โอ้สีฟ้ากงามดีพี่น้อง เกี่ยวแล้วแล้วอีกจักประมาณสามสี่มือนะครับเดี๋ยวก็เอารถอัดมาอัดเฟื่องก้อนอีก เก็บฟางอัดก้อนขายได้อีก เศรษฐกิจหมุนเวียนดี พูดแหละครับผม แต่สิเกี่ยวอยู่พูดทางพุ่น แมนเบิดละครับนี่ รถทอยสองคันนะครับ เออเขางามเขางาม อันนี้เป็นเขา แปดหนึ่งนะครับเด้อเขาเก้าสิบมือ แปดหนึ่ง ดินท่ามันก็งามแล้วห่วงใหญ่พี่น้อง หน้าท่ามห่วงใหญ่ห่วงหนา เขาบ่เป็นโรคความโอ้ยปีนี้มันก็เจ้าได้ราคาดี สตาร์ทเจ็ดบาทห้าสิบนี่ก็ถือว่างามแล้วครับสูงสุดก็แปดบาทกว่าอยู่ปีนี้ พอลืมตาอาปากได้แต่ราคาสำนีนะครับอ้อพี่น้อง พออยู่อยู่ โอ้ย แปลงน้อยๆแลนข้าวเดียวเกี่ยวข้าวเดียวไปเข่าขึ้นจอมแล้วพี่น้อง ขึ้นจอมโพอุ้มขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยครับ บ่กว้างหรือพี่น้องแปลงนี่บ่กว้างดิแปลงแคบๆแต่ว่ามันยาวพี่น้องเกี่ยวแป๊บเดียวเข่าขึ้นจอมพุ่น จอมโพขึ้นทั้งอุ้มเหรอ โอ้ถือว่าเฮ็ดนาได้ ฝีมืออยู่ปีนี้ อ่ะ อากาศก็เป็นใจท้องฟ้าก็โล่งดีมื้อนี้โอ้ยสะดวกสบาย โอ้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างไปเบิ่งห่วงเขานะครับ ห่วงเขาพันเอ่อกขแปดหนึ่งนะครับ เขาอายุเก้าสิบมืออ่ะสามเดือน อันนี้ครบสามเดือนพอดีเดี๋ยวเกี่ยว ไอ้ลงมากับนี่อยู่ ห่วงดีเลยล่ะสีสันก็ดี เนี่ยพี่น้องเอาซ่อนห่วงครับโอ้ยห่วงเป็นกอนเป็นกอนดิพี่น้องก็นะ ตั้งห่วงใหญ่ห่วงหนา เนี่ยครับ แปลงเดียวครับนี่พี่น้องเห็นมาเทแล้ว ประมาณสามตันแล้วทั้งรถนี่ แปลงล็อก แปลงล็อกนี่นะครับนี่แปลงล็อกน้อยๆนี่ ล็อกนี่ก็เพิ่งลงเคียว คนเคลียร์เขาก็ขึ้นไปเคลียร์แล้วแสดงว่าเขาที่เห็นอุ้มแล้ว ว่าจอมันโผล่ขึ้นแล้วพี่น้อง เออบรรยากาศดีครับ ครับก็ขอ จบคลิปนี้ไปก่อน โอ้ข่าวงามข่าวงาม สวัสดีครับ